มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีมังกร ไพ่ใบแรกที่จับได้ท้าวเวสสุวรรณ ใบ ที่สองพระแก้วมรกต ใบ ที่สามช้างก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับครั้งที่แล้วนะ มัน เอ่ออะไรนะมีไพ่ภพภูมิ กับพระพิฆเนศนะชาวราศีมังกรครั้งนี้ไพ่ดีอีกแล้วไพ่ใบแรกท้าวเวสสุวรรณ คุณผู้ชมครับ ในจำนวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่เป็นของคู่กับคนไทยทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าเราบอกว่าการสักการะครั้งนี้เราอยากไปสักการะที่ไหนมากที่สุด คุณผู้ชมเชื่อไหมคนไทยเนี่ยก็จะต้องนึกถึงท้าวเวสสุวรรณเป็นอันดับแรกๆท้าวเวสสุวรรณหรือเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวง คุณผู้ชมครับถ้าครั้งนี้ใครมีโอกาสเอาต่างจังหวัดก่อน ไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพหรือไม่สามารถเดินทางมาที่กรุงเทพได้วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชม มีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่คุณผู้ชมเข้าไปขอพรท่านสักนิด แล้วเดือนนะฮะมหามงคลนี้เดือนแห่งดาวเสาร์นี้ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสสวดมนต์บทท้าวเวสสุวรรณตามกำลังวัน ปาฏิหาริย์ต่างๆหรือสิ่งใดต่างๆที่อยู่ในหัวใจของคุณผู้ชม จะประสบความสำเร็จ แต่คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ หลายท่านพิมพ์มาสอบถามผมมากมายเยอะเหลือเกินบางคนคอมเมนต์ก็บอกโอ้ยดูดวงแต่ละที่เหมือนกันหมดเลยนู่นนี่นั่นบอกจะดีบอกจะดีก็ไม่เห็นดีก็ก็ก็ถ้าถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าไม่เห็นดีก็ขอให้ไม่เห็นดีต่อไปนะครับแต่ถ้าใครทำแล้วใครได้ปฏิบัติแล้วนะครับสิ่งดีๆต่างๆก็จะปรากฏขึ้นเอาง่ายๆคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าอาจารย์แหมฉันเนี่ยนะทำแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่เห็นสำเร็จเลยโหยากครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมคิดแบบเนี้ยคุณผู้ชมลืมคำว่าความสำเร็จออกจากหัวใจของคุณผู้ชมไปได้เลย คุณผู้ชมลืมมันไปได้เลยแต่ถ้าคุณผู้ชมตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะครับ บางท่านนะฮะเขามาดูดวงกับผมที่บ้านเขามาวันแรกเขานั่งสำล้อมานะ เขานั่งตุกๆมาที่บ้านผมนะแล้วแกก็หายไปเลยนะ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแกกลับมาเที่ยวนี้แกมาดูโหผมตกใจเลยผมเห็นแกขับรถมานะผมบอกโอ้โหซื้อรถใหม่แล้วเหรอครับ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นเขาบอกอาจารย์อีชั้นเนี่ยทำตามอาจารย์บอกสวดมนต์ทุกวันเลย นั่งสมาธิแผ่เมตตาทุกวันอุทิศบุญทุกวันเหมือนเทวดาส่งเสริม แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายใครมีโอกาสสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์ชาวราศีมังกรอย่าได้พลาด ครั้งนี้คุณผู้ชมไปให้ได้แต่ถ้าใครไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะใช้การสักการะบูชาที่วัดใกล้บ้านของท่านก็ได้แต่ถ้าใครแบบโอ้โหลำบากเลยเรื่องการเงินการทองลองสวดพระคาถาท้าวเวสสุวรรณดู คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญของชาวราศีมังกรผมพูดกับคุณผู้ชมทุกครั้งพูดกับคุณผู้ชมเสมอเลยว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตั้งใจทำจงตั้งใจทำที่สุดจงกลั่นออกมาจากหัวใจไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก็ตามซึ่งปกติชาวราศีมังกรเป็นคนที่สวดมนต์เก่งนะครับ ผมรู้จักผู้ประกอบการนักธุรกิจหลายท่านเขาเป็นชาวราศีมังกรคุณผู้ชมเชื่อไหมเขาสวดมนต์ทีสองชั่วโมงนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะคุณชุมคุณคุณผู้ชมอย่าลืมแผ่เมตตาไป แล้วอีกภพภูมิหนึ่งไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนสรรพสัตว์น้อยใหญ่เจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้ากรรมนายเวรให้เขาได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ แล้วเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมฟังให้ดี ที่วัดสุทัศน์เขาจะมีน้ำมนต์คืนเดือนเพ็ญครั้งนี้คุณผู้ชมลองหามาอาบให้ได้เอามาปะพรมบ้านเรือนร้านค้าอาคารสถานที่ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วบอกว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าอยู่ในร้านค้าของข้าพเจ้าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้จงทำลายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป ทำง่ายๆแต่จงทำด้วยหัวใจ คุณผู้ชมอย่าทำส่งๆนะฮะไม่บอกโอ้ยเนี่ยอีตามหมอดูอีไพ่รัตนามันบอกให้ผมเอาผมเลยผมเลย ไม่ได้คุณผู้ชมต้องตั้งใจสิ่งไม่ดีทั้งหลายที่อยู่ในบ้านข้าพเจ้าเนี่ยขอให้ออกไปให้หมดออกไปให้หมดให้เหลือไว้แต่สิ่งดีๆคุณผู้ชมต้องพูดแบบนี้ และไพ่ใบนี้สำคัญที่สุดไพ่พระแก้วมรกต ใครอยู่ต่างจังหวัดครั้งนี้ไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านอยู่ฉะเชิงเทราแปดริ้วไหว้หลวงพ่อโสธรอยู่นครปฐมนะฮะ อยู่นครปฐมหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือองค์พระปฐมเจดีย์คุณผู้ชมสังเกตไหมชาวนครปฐมเขาท้วงติงผมเยอะนะเขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์ไม่เคยพูดถึงหลวงพ่อวัดไร่ขิงเลยซึ่งท่านศักดิ์สิทธิ์มากไม่ใช่ว่าผมลืมนะฮะคุณผู้ชม ครั้งนี้ผมบอกชาวราศีมังกรเลยใครมีโอกาสเดินทางไปทำบุญวัดไร่ขิงครับไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงให้ได้ถึงเวลาแล้วฟ้าเปิดแล้วหนทางแห่งความสว่างองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้แก่ปวงชนชาวไทยได้เห็นแล้วเราไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันแล้วครั้งนี้ผมไปด้วยคุณผู้ชมถ้าใครเคยมาดูดวงที่บ้านกับผมจำหน้าผมได้คุณผู้ชมอย่าลืมทักทายปราศัยกันผมอยากไปกราบนานแล้วครับแล้วผมก็คิดว่าคงถึงเวลาแล้วแหละเอาละเส้นราชบุรีแม่กองหลวงพ่อวัดบ้านแหลมอันนี้ลืมไม่ได้เลยเพราะจังหวัดราชบุรีเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพ่อผมขึ้นไปหน่อยเพชรบุรีหลวงพ่อทองวัดเขาตะเข่าใครอยู่ภาคเหนือนะฮะเชียงใหม่วัดพระสิงห์นะคุณผู้ชมมีโอกาสก็ไปกราบให้ได้นะฮะพระประธานในพระอุโบสถในภาคเหนือเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินลงมาอีกนิดหนึ่งภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบน องค์พุทธชินราช แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อไพ่พระแก้วมรกตเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงสักการะบูชาพระแก้วสักครั้งหนึ่งนำน้ำมนต์ที่อยู่หน้าพระอุโบสถมาประพรมบนหัวบนศีรษะของชาวราศีมังกรแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระแก้วมรกตนี้จงทำลายล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไปเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมประพรมอีกหนึ่งครั้งแล้วบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอบารมีองค์พระแก้วมรกตจงช่วยส่งเสริมดวงชะตาชีวิตข้าพเจ้าให้มีความรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอให้เป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาทำมาค้าขึ้นใครเห็นใครเมตตาคุณผู้ชมไปขอแบบนี้และจงทำแบบนี้ครับ คุณผู้ชมฟังให้ดีทุกอย่างไม่มีอะไรง่ายแต่ที่สำคัญทุกอย่างก็ไม่มีอะไรยากไพ่อีกใบไพ่ช้างคุณผู้ชมครับเวลาผมเห็นไพ่ช้างเนี่ยผมก็จะนึกถึงวัดเทวราชกุญชรแล้วครั้งนี้ครับวัดเทวราชกุญชรผมไม่ได้พูดถึงหลายเดือนและหลายราศีแล้วแต่อยากจะบอกชาวราศีมังกรสักครั้งครับมีโอกาสไปกราบพระอินทร์ส่งช้างเอราวัณที่วัดเทวราชกุญชรที่จอดรถนะฮะเยอะแยะไม่ต้องห่วงแต่ถ้าใครสะดวกและรู้สึกว่าอาจารย์อีชั้นว่าไปวัดใหม่ทองเสนนะเขามีช้างสองเชือกอยู่ข้างหน้าพระอุโบสถเอามือไปลูบท้องที่วัดใหม่ทองเสนนั่งบริกรรมคาถาสวดบทคาถาชินบัญชรต่อหน้าสมเด็จพุทธจันโตสักครั้งหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะน้องคนหนึ่งแกเป็นเซลล์ แกขายของไม่ได้เลย นึกออกไหมฮะแกฟังไพ่รัตนะเนี่ยผมบอกว่า ไปสวดมนต์คาถาชินบัญชรที่หน้ารูปปั้นสมเด็จพระจันโตที่วัดใหม่ทองเสน เขาบอกผมว่าอาจารย์มันเหมือนมีปาฏิหาริย์จริงๆพอหนูสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งไปทำงาน มีคนเข้ามาซื้อของเขาเนี่ย เป็นล้านเลยเขาตกใจว่า สามสี่ เดือนเนี่ยหนูขายของไม่ได้เลยพอหนูไปสวดชินบัญชรไปทำเงินไปทำบุญหยอดตู้ที่วัดใหม่ทองเสน ชีวิตมันเปลี่ยน มันมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วผมก็บอกเขาว่าพยายามรักษาศีลห้าให้มั่นคงนะฮะทำอะไรก็แล้วแต่จงทำด้วยหัวใจและจงตั้งใจสร้างความดีสร้างกุศลตรงนี้ไว้เหมือนที่ผมบอกชาวราศีมังกรที่เป็นที่รักทุกท่านนะฮะสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตระหนี่และนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจจงบริบูรณ์ทั้งสามอย่างนี้แล้วรักษาศีลห้าให้มั่นคงคุณผู้ชมเชื่อเถอะครับอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราอะวันนี้ต่อให้ดวงเราเนี่ยตกต่ำสุดๆและคิดว่าชีวิตเนี้ยมันจะไม่ตกต่ำไปกว่านี้และเนี่ยมันคือครั้งที่แย่ที่สุดของชาวราศีมังกรแล้วคุณผู้ชมจำให้ดีนะครับมันจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแล้วหลังจากนี้ดวงมันก็จะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น แต่คุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องนั่งนับวันรอสวดมนต์เลย ทำทานบ้างนั่งสมาธิสักนิดหนึ่งไม่ต้องไปขอไม่ต้องหวังไม่ต้องอะไรหรอกครับแต่พอทำเสร็จเรียบร้อยอุทิศบุญให้ญาติผู้ล่วงลับสักหน่อยเทวดาประจำตัวสักนิดแล้วเจ้ากรรมนายเวรสักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมทำแบบนี้ ทำให้บ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน แล้ววันหนึ่งครับเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะจัดสรรเขาก็จะคัดสรรคนดีๆนะฮะเข้ามาหาชาวราศีมังกรแล้วที่ใครนะฮะถ้าใครเนี่ย เรารู้สึกว่าคนนี้มันไม่ดีกับเราเลยเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะคัดคนไม่ดีพวกนี้ออกจากชีวิตเราเอง คุณผู้ชมลองทำดู คุณผู้ชมลองทำและลองตั้งใจดูไม่เหมือนบางคอมเมนต์ที่บอกแหมเนี่ยบอกดวงดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยดูมาหลายเจ้าและไม่เห็นดีเลยโอ้ผมก็ขออวยพรเลยครับถ้าคุณยังบอกว่าคุณยังดวงไม่ดีก็ขอให้คุณดวงไม่ดีครับผมก็อวยพรเลย นึกออกไหมฮะฉะนั้นครั้งนี้เริ่ม ไม่ต้องพูดเราเราไม่ต้องบอกไม่ต้องคิดโอ้ยดวงไม่ดีดวงไม่ดีอย่าลืมนะครับมนุษย์เนี่ยมันกินพริกกินเกลือนะคุณผู้ชม เหมือนคุณผู้ชมแช่งตัวเองทุกวันนะโอ้ยฉันดวงไม่ดีฉันดวงไม่ดีเลยคุณผู้ชมอย่าไปพูด มันมีวิธีแก้ มันมีทางเลือกตั้งหลายทางสวดมนต์ครับนั่งสมาธิลองทำหรือยัง ลองทำดูครับคุณผู้ชมแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาและอุปสรรคตรงนี้จะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ คุณผู้ชมครับ น้ำมันนวดหมอหัวโตเมื่อคุณผู้ชมใช้แล้วนะฮะมีอาการปวดเมื่อยนะครับเวลาเรานั่งสวดมนต์ขับรถเดินทางไกลหรือนั่งสมาธิบางคนไขข้อเสื่อมนะฮะเวลาจะลุกจะเดินจะเหินมันก็ยากครั้งนี้คุณผู้ชมลองใช้ผลิตภัณฑ์หมอหัวโตดูสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมแต่คุณแม่เขาฝากมาบอกผมว่าถ้าที่บ้านคุณผู้ชมมีน้ำมันยี่ห้ออื่นอยู่ อย่าเพิ่งซื้อน้ำมันหมอหัวโต คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับอย่าเพิ่งซื้อน้ำมันหมอหัวโตใช้ของเก่าให้หมดก่อนแล้วค่อยสั่งน้ำมันหมอหัวโต มันจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ นึกออกไหมครับงั้นเอาเป็นแบบนี้เมื่อผู้ขายมีเจตนาที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเปลืองสตุ้งสตังค์ซึ่งผมก็เห็นดีเห็นงามด้วยครับเหมือนที่ผมบอกว่าก็เอาเหมือนอาจารย์นี่แหละที่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องมาดูดวงกับอาจารย์ไปทำตามคลิปแล้วเก็บเงินตรงนี้ไว้เอาละคุณผู้ชมเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกครับทำบุญโลงศพใบที่สองทำความสะอาดหิ้งพระใบที่สามน้ำมนต์แม่โว้ยชาวราศีมังกรใบแรกก็ทำบุญโลงศพซะแล้วคุณผู้ชมครับการทำบุญโลงศพบางทีเราทำบุญกับวัดวาอารามมามากแล้วครั้งนี้ถึงเวลาของชาวราศีมังกรบางคนเขาชอบดูนะเขาอยากรู้เขารอเลยนะว่ามังกรเนี่ยจะไปไหว้ที่ไหนมังกรเนี่ยจะทำบุญอะไรผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่รับชมทุกท่านนะฮะและครั้งนี้ครับชาวมังกรทำบุญโลงศพสักนิดหนึ่งผมจะแอบกระซิบชาวราศีมังกรหน่อยคุณผู้ชมหยอดเท่าอายุนะ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะสี่สิบหยอดสี่สิบ ห้าสิบหยอดห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบหยอดให้เท่าอายุ เอาแค่ครั้งเดียวเดือนนี้ทำแค่หนึ่งครั้ง แต่ถ้าใครไม่พร้อมจะทำห้าบาทสิบบาทก็ได้แต่ถ้าใครไม่สะดวกใช้การสวดมนต์นี่แหละครับแล้วอุทิศบุญไปให้แก่เหล่าภพภูมิทั้งหลายญาติผู้ล่วงลับทั้งหมด หรือบางคนไถมือถือเห็นว่าแม้วัดนี้กำลังทำโรงเย็นอยู่วัดนี้กำลังทำเอ่อเมรุเผาศพคุณผู้ชมก็ไปช่วยหยอดซะหน่อย อานิสงส์ตรงนี้มันแรงจริงๆบางทีครับเงินแค่เล็กๆน้อยๆแต่มันสามารถสร้างอานิสงส์ให้แก่ชาวราศีมังกรได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสงกรานต์เราเพิ่งทำความสะอาด หิ้งพระไปครั้งนี้ไพ่ทำความสะอาดหิ้งพระเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรคุณผู้ชมผ่านมา สองสาม เดือนแล้วนะทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้สักครั้งครับเสริมความเป็นมงคลให้แก่ชาวราศีมังกรเวลาจะทำอะไรเขาจะได้เปิดทางนำแสงสว่างมองเห็นว่าลงทุนตรงนี้จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินตรงนั้นค่อยๆคิดไปการทำความสะอาดเนี่ยแหละครับเหมือนเปิดดวงตาที่สามให้แก่ชาวราศีมังกรบางทีเราเดินผ่านหูฝุ่นหนาเลยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวนี้ฝุ่นมันเยอะเอาหน่อยชาวราศีมังกรชวนลูกนะฮะชวนภรรยาชวนสามีทำความสะอาดหิ้งพระกันแล้วพูดแต่สิ่งดีๆหลวงปู่จ๋าหลวงพ่อจ๋าเอาเงินเอาทองมาให้มั่งนะเอาโชคเอาลาภมาให้บ้างนะคุณผู้ชมพูดแบบนี้สร้างพลังงานดีๆตรงนี้ให้เกิดกับบ้านของคุณผู้ชมใบสุดท้ายเป็นน้ำมนต์ผมบอกว่า ใครมีโอกาสเดินทางไปวัดสุทัศน์ไปเอาน้ำมนต์คืนเดือนเพ็ญมาหน่อยแล้วถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะฮะไปวัดพระแก้วก็ไปตักน้ำมนต์มานิดหนึ่งเอามาอาบมาปะพรมนะฮะไล่สิ่งไม่ดีให้ออกจากตัวเราให้เหลือไว้แต่สิ่งดีๆเสริมพลังเสริมความเมตตามหานิยมนะฮะและไล่เสนียดจันไรทั้งหลายแบ่งน้ำมนต์สักนิดหนึ่งประพรมให้รอบบ้านทำแบบนี้และจงตั้งใจทำ และจงตั้งใจทำ ทำให้ดีที่สุด คุณผู้ชมเชื่อเถอะครับบางทีความปรารถนาหรือความฝันความหวังของคุณผู้ชมการที่คุณผู้ชมได้เริ่มต้นเข้าสู่เส้นแห่งพุทธภูมิบางทีเข้าวัดบ้างขอพลังขอพรขอความอันเป็นมงคลให้เกิดแก่กับชาวราศีมังกรบ้างผมเชื่อครับ ชีวิตมันไม่ตกต่ำหรอกครับมันมีแต่จะดีขึ้นจะดีขึ้นจะดีขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นตลอดไปสำหรับใครที่เดินทางมาวัดสุทัศน์วัดพระแก้วมรกตไม่ได้อย่าลืมนะครับไปขอน้ำมนต์นะฮะที่วัดใหญ่ๆประจำจังหวัดท่านครั้งนี้ชาวราศีมังกรอย่าได้พลาดครั้งที่แล้วผมบอกกับเพื่อนสมาชิกว่าเดี๋ยวผมจะเอารายได้เนี่ยนะฮะจากคุณผู้ชมที่ชมช่องไพ่รัตนะได้ไปทำบุญโหผมทำเยอะเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะเด็กยากไร้หมาแมวต่างๆผมทำให้ชาวมังกรที่รับชมช่องไพ่รัตนะทุกท่านเรียบร้อยแล้วขออนุโมทนาบุญครั้งนี้จงบังเกิดขึ้นสิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีมังกรพิมพ์คำว่าราศีมังกรให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีมังกรทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหา เท ราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ